สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องปลอดภายเบิรดสุขูมสุขคนอ่ะมาพบกับเบาแข่าเ้นเก้าเส้นเคยพี่น้องวันนี้ได้กินสมใจลจะจ้ากินแห้งหอยปูเลยเนาะโซกมาหลายละภาษาลาวเอิ้นว่าหอยปนะูเนาะภาษาไทยนะ่าจะเป็นหอยปั่นแต่ว่าหอยยังกระจาพี่น้องหอยยังกระเซ็แบแซียมหอยอันนี้เนะยงมากเลยมาพี่น้องมาก,กินด้วยกันพี่น้องเด้อเซียพี่น้อง อัน,น,น,ออนแนวกลับก,บก,นนกม็มีกระลำเโนยเออมันมีอันสลัดก๊อบไม่นึงเลยค่ะมีมันแตงที่คาดบ่ออะไรก็คือแจวซีฟู้ดแจวซีฟู้ดอุ้ยเพี้ยวตัวตัวอะไรกันไหนชิคกี้มดสก็บอหลายปรนเด็โนโหนา่งมาเราเราเราตัวอะไรเหมนมั้เขาจะว่าหอยอันนี้มันมีขี้วะเป็นบอ่ออุ้ยอุ้ย ซีมก็ได้อพี่น้องเด้ออืมแสบแสบวุ้สิได้ยขี้มันบวกบวมมึนเออแสบไปดีเลยพี่น้องปีนี้มันขั้งแรกแหกมันเลยขออันนี้เด้อ <c oughs> แต่ว่ากันตอนนี้ไปก็ชิมีร้ายแล้วมัยยนยามมาแล้วเนีย้ย อืมอืมนี่คนเาง่าดอูหักมันนี่มีคน็ดเจ้าให้แซ่แซบเจ้าหน่ อันห้านเจ้าสีฟูดเกลต่อยนี่นเปลียกอย่างอืมออกมาเป็นแบบนี้โอ้ขับแท้ ออกมานักสุดตัวมันน้อยอย่างน,น้อยอยู่ตนมันใหญ่น <c ười> อันนี้บอ เพื่อมันไปเห็ดออมอีบอมผัาใส่มันอาผมวัดเถอะจะมีได้ทาเรื่องหอยฟังกันทำไมตะกี้ตะกอนหอยหอยจูบหรือกินแล้วเพื่อมันบิมแดง ล่างเราด้วยล่างแล้วกับมันตาแกแดดแล้วมันเมียคืนก็นยืมกันมาอนี่ขนาดจะกินอ้อมหอยกับมัยืมอ้อมจะขับเบื่อคนระับแล้วก็มาส่ง m ดับพี่น้องเฮงต่อไปกับยักกินกับเอามายืมไปพดิฉาน จะว่ามีแท่ปะนินบูถันวเเว้วเเวะน้ำนิทานยู่ยซํำเนือนึมีหลายอันเ้ยบางอันกับเขาตังเว้าใส่แน่บางอันกับจะมีแทอยู่ในนึงอู้ันนี้ขัดแทะยั่วตันี้น่อยตัวนี้ขึ้นมาง่ายหน่อยเนาะทางในมัน pues ง่ายเต็มหมดเลย โอ้จัดคักๆเลยครับนี่ม,มาลุ่มตัวไงเนี่ยมัรู้มันจริง จากกวงนะมันกินแสบมากอาบ่ลืมบ่ขึ้นบ่ขึ้นไม่บ่ขึ้นขึ้นบ่ลืมบ่ขึ้นโอ้โอ้โขึ้นบ่โอ้โอ้นน่ะ่นุ่น่สิสกบ่ขึ้นอ้าวบ่เป็นหยังบ่ขึ้นกตัวใหญ่อยู่ได้ซั่น ลองรุนนดิพามันจะขึ้นบ่อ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 อู้บ่ขึ้นอะไรฉันไม่เก,กาละขอบใจสปอนเซอร์เยอะมากเ sản phẩm sản phẩm sơ nhanh và bàn sao xoắn khuôn ngàn chặt hay tên thi đó xuống khẩu mà này còn hơn bao nhóm không có đi nào các bình ăn dẹp uhm, bình ổng kìm đẹp phim nha bây giờ sau đấy bình ổng hả bố mất thì không gì sau bố này đâu bố uh, đi

ແລະອາວາດເພດອ້ອມໄວ້ລະນີ້ນະຕົວລຶດດາຍຍ່ອມຊາຍເມັນເດີ້ມັນເຊັ່ນເຊັ່ນໃດມັນບວງມາອັນອອບຣັນຊາຍນີ້ໂອ້ໃຫຍ່ເດີ້ບໍ່ຫັ້ນ

แต่ละตัวที่เขาเหลืออยู่สักนไดนั่นนี่นะโอ้เสียทุบเอาแท้ๆเนี่ยใสมันโคเซลเลยโอ้อันนี่เด้อพี่น้องพอได้หูวิธีอตุ่มพอดีมนันอ่ะใสมันโอกมหม่แล้บอกวิธีเลยเด้อเสียดายเห้งเลนี่นะเทือนา้นนี่จิจัด ตัวสุดท้ายตัวนี้สุดท้ามันจะขืนบ่เน้ะโอ้บกชวงอ่งนี้มันจะขาดอ่ะสยด้ายเนีย ยังบอกวิธียังพูเทคนิคการลวกมันเถอะว่าต้องลวกดลสันใดเนาะต้องต้มดลสันใดล่ะสามารถแทนใส่มันออกเวลาจี้มใส่ใส่ออกมาหมดนะอันนี้น่าจะลวกลวกดลเพราะฉะนั้นใส่มันอยูุ่คนี้เราจะน่าแก่ตัวไม่เด้เอาสารคิปนี้เนาะหอยเซรีเป็นเตอร์หอยอันโตเป็นอันอีพีแรกก็ ขอจบสำนีนกเนาะเอาไว้พบกันอนคลิปต่อไปเดินเนาะขอบใจหลายไปก่อนไยบาย